ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2566 ค่ะ วันนี้เจ๊ก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ เป็นแนวทางฉบับเต็ม ลาวพัฒนาวันนี้เจ๊ให้เด่นที่ 2 และ 1 ฟันเม็ดเดียววันนี้ 1 2 ค่ะ ชุดตัวเจาะนะคะ 2 3 2 5 2 8 10 13 แล้วก็ 61 ค่ะ ฉบับนี้เจ๊จะเน้นเป็นลุ้น 2 ตัวนะคะ ลาววันนี้เจ๊ชอบ 2 และ 1 ฟันเม็ดเดียว 1 2 ค่ะ เมื่อกี้ฮานอยก็ปังมากๆนะคะสำหรับฮานอยของเจนุกก็เหมือนจะเห็นเข้าทั้งรอบพิเศษแล้วก็ปกติเลยนะคะ ก็รอลุ้นรอบ VIP ค่ะลาวพัฒนาวันนี้เจ๊ชอบ 2 และ 1 นะคะ ลาวพัฒนาเจ๊ปล่อยทั้งหมด 2 ฉบับนะคะ อีกหนึ่งฉบับจะเป็นชุด 3 ตัวค่ะ เผื่อว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ ชุด 3 ตัววันนี้เจ๊ให้ 5 6 2 ค่ะ เป็นตัวเด่นวันนี้นะคะ เด่น 5 6 2 เป็นชุด 3 ตัว 1 หาง แล้วก็เพิ่มมาเป็นเลขชอบชุดระวังให้นะคะ 9 5 7 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ เจ๊จะปล่อยทั้งหมด 2 ฉบับนะคะ มีฉบับเต็มแล้วก็ชุด 3 ตัวค่ะ เดี๋ยวแอดมินแปะใบแนวทางไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับใครที่รอแนวทางของเจ๊นะคะ ที่เป็นใบที่เจ๊ส่งเข้ามาค่ะแอดมินแปะรูปไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ